ริมตลิ่งแตะนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์เว้ย อันนี้ไม่ใช่สิทธิครอบครอง เพราะ กฎหมาย มาตราหนึ่งสามศูนย์แปดระบุว่าที่งอกริมตลิ่ง นะครับ เป็น กรรมสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน ที่เป็นที่งอกก็คือหมายความว่าถ้าเรามีที่อยู่ริมตลิ่งเนาะ ยกยกตัวอย่างให้เห็นชัดคือที่ชายทะเลก็แล้วกันที่ชายทะเล คลื่นมันก็จะถาถมเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็แผ่นดินก็งอกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่งอกตรงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ไม่ใช่สิทธิครอบครองนะ แล้ว เจ้าของโฉนดที่อยู่ข้างบน แล้วก็ที่งอกมันต่อจากที่ดินเราไปอ่ะ เราได้กรรมสิทธิ์หมดเลยตรงนี้ต้องไปออกโฉนดที่งอกอีกแปลงหนึ่งแต่ว่าอาศัยกรรมสิทธิ์ของแปลงข้างบน มันจะพ่วงไปกับแปลงบนเสมอ ถ้าแปลงบนไปเป็นของใครที่งอกมันเป็นกรรมสิทธิ์ตามไปด้วย คุณสมบัติก่อนที่งอกจะต้องเกิดโดยธรรมชาติของมัน เกิดจากสายน้ำพัดพาดินตะกอนทรายโคลนตมมาทับถมกันริมตลิ่งอย่างช้าๆ จนฤดูน้ำตามปกติท่วมไม่ถึง คุณสมบัติก็คือจากจะต้องเกิดจากการงอกโดยธรรมชาติของมัน ทีนี้ส่วนไหนถือว่าเป็นที่งอกหรือไม่เป็นที่งอก เราจะต้องมารู้ความหมายของที่ที่ชายตลิ่งก่อน ที่ชายตลิ่งก็คือ ฤดูน้ำน้ำท่วม น้ำขึ้นน้ำลงเป็นปกติถึงไหน ตรงนั้นเป็นที่ชายตลิ่ง น้ำทะเลขึ้นสูงสุดต่ำสุด เป็นปกติของมันอยู่ประมาณเนี้ย นี่คือที่ชายตลิ่ง ถามว่ามีขอบเขตที่แน่นอนไหม มันก็มีขอบเขตอยู่นะแต่แต่ถามว่าแน่นอนไหมก็ไม่ค่อยแน่นอนเพราะน้ำขึ้นน้ำลงแต่ละฤดูมันไม่เท่ากัน แต่เขาถือว่าเอาค่าเฉลี่ย ถ้าตรงไหนน้ำขึ้นน้ำลงปกติของมันส่วนนั้นเป็นที่ชายตลิ่งทั้งหมด ชายทะเลก็เหมือนกันน้ำทะเลขึ้นสูงสุดตรงไหน ต่ำสุดตรงไหนเฉลี่ยทั้งปี ตรงนั้นคือที่ชายตลิ่งตรงนั้น ไม่มีใครมีสิทธินะเราชาวไทยใช้ได้ร่วมกันใครจะไปตั้งร้านค้า หาประโยชน์บนที่สาธารณประโยชน์แบบนี้ไม่ได้นะ เราก็มีสิทธิ์ใช้ ถ้าคุณไปตั้งเก้าอี้ได้ผมก็ไปตั้งได้เก้าอี้ และที่ทำอยู่มันคืออะไร <laughs> นะอ่ะ อ่ะโอเค ทีนี้พอถัดจากที่ชายตลิ่งอยู่ไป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 ที่ชายตลิ่งก็งอกไปเรื่อย มีโคลนดินทรายตะกอนถ้ามาทับถม เออดินก็งอกไปเรื่อยที่ชายตลิ่งก็ ก็ขยับไปไกลที่เราเรื่อยๆปัจจุบันนี้มันไปอยู่ตรงนี้น้ำขึ้นน้ำลงก็อยู่แค่นี้แล้วตรงนี้ไม่เคยมีน้ำขึ้นมาถึงมาอีกเลยตรงนี้คือที่ชายตลิ่งที่งอกริมตลิ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของข้างบน <coughs> ที่ต้องอธิบายเรื่องนี้มันมีฎีกาอยู่อัน ก่อนเข้าฎีกามาดูว่ากรณีนี้ไม่เป็นที่งอกให้ท่านแยกให้ให้ชัดก่อน ที่งอก ที่ไม่เป็นที่งอกนะ เป็นที่ที่งอกจากที่อื่นเข้ามาหาตลิ่งอันนี้เขาเขาเขาไม่เขาไม่เรียกที่งอก การการออกโฉนดที่งอกริมตลิ่งเขามีกรรมการไปตรวจ ผู้ว่าตั้งกรรมการไปตรวจ กรรมการส่วนใหญ่มีใครอะ กรมทรัพยากรธรณีไปดูลักษณะดินนะครับ อบตเทศบาลท้องถิ่น กรมโยธาธิการแล้วแต่ผู้ว่าจะตั้ง ไปพิสูจน์ว่ามันงอกจริงไหม ถ้าพบว่ามันงอกจากที่อื่นเข้ามาหาตลิ่ง ไม่ใช่ที่งอก ถ้าพบว่าหนองน้ำตื้นเขิน จนโจทย์นี่เข้าทำนาเป็นที่นาไปหมดละเป็นหนองน้ำที่ตื้นเขิน อันนี้ไม่ใช่ที่งอกนะครับ กระแสน้ำเปลี่ยนทางเดินอันเนี้ย คนคนเข้าใจผิดเยอะ แม่น้ำเวลามันโค้ง มันโค้งใช่ไหม เวลามันกัดเซาะมันกัดเซาะไม่เท่ากัน ไอ้ฝั่งหนึ่งบอกว่า โค้งข้างในบอกว่ามันงอกแต่โค้งข้างนอกบอกมันหาย <laughs> ใช่ไหมน้ำมันเชี่ยวโค้งข้างในบอกเฮ้ยที่ผมมันงอกไปเรื่อยเลย จะไปออกโฉนดที่งอกได้ไหม ไม่ได้นะเขาเรียกว่าที่หนึ่งนะเขาเรียกน้ำเปลี่ยนทางเดิน ไม่ใช่มันจะไม่เข้าลักษณะของที่งอกเพราะฉะนั้นที่งอกมันจะมี วิธีดูแล้วก็วิธีเกิดมีคุณสมบัติของมันอยู่ ไม่ใช่เราไปตีความเอาเองว่ามันงอก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าลักษณะแบบนี้จะไม่เป็นที่งอกก็เป็นที่สาธารณประโยชน์ นะครับ